มาแล้วครับกับ V.I.P. เซสวยเทียน่านะครับคันนี้เครื่อง2.0ออโต้ปี2012ครับผ่อน4,000ต้นๆนะครับ,ผ, 4, นะรบผ่อนได้6ปี189,000บาทนะครับนิส s ันเทียน่าเครื่อง2.0ออโต้น้ำมานล้วนนะครับไม่เคยชนดักอัดก่อนและพิความเอกสารครบพร้อมโอนเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับไม่แท้100,000กิโลเมตรนะครับรถปี2012เป็นโฉมไม่เนเชน รถสวยส,วยสภาพดีกว้างขวาง,วางนั่งสบายดูดีมีระดับเทียร์หน้าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับใครที่ชอบค่ายนิสสันนะครับรถโดยรวมได้สวยนะครับมาชมเช็คทดลองขับนะครับรถดุมินบุรีนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับมีบริการจัดเฟแนซ์ทั่วไทยเครดิตดีออกรถศูนย์บาทเลยนะครับรถสวยดูดีจัดไปใช้งานกันต่อได้เลยนะครับ ให้สมาชิกที่กําลังหาใช้งานนะครับมาชมได้เช็คได้นะครับนี่นะครับมีจอ Android มาให้แล้วนะครับภายในตกแต่งลายไม้พวงมาลัยมันติฟังก์ชันเบาะคู่หน้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก ABS นะครับมีแอร์หลังนะครับเย็นทั่วถึงสะดวกสบายชมเช็คทดลองขับนะครับรถสภาพพร้อมแบบนี้จะถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับในราคา1 8 9 0 0 0บาทนะครับเครดิตดีออกรถ0ศูนย์บาทนะครับใครชอบเทียหน้านะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับตามแฟนเพจแฟนลับหรือใน YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับแบบเฉพาะเจาะจงสำหรับผมเป็นการรีวิวเพื่อกันขายนะครับขอให้กระชับสั้นเข้าใจ อธิบายไว้ชัดเจนที่เหลือสมาชิกสนใจจริงก็ติดต่อและไลน์เข้ามาได้ครับขอรูปได้ขอคลิปได้จะผ่อนหรือสดก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมนะครับส่วนเรื่องรถผมคัดมาแล้วนะครับรถสวยสภาพดีชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับแม็กสวยสภาพดีๆชุดแต่งครบปี2012โมไว้นเช่น2.0ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับรถภายในงามภายนอกงามขับได้สบายใจครับ เพราะว่าไม่ก็แท้เลยนะครับ148,000กิโลเมตรนะครับที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกนะครับจะชอบและถูกใจหรือไม่นะครับใครชอบค่ายไหนจัดแบบนั้นขัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ผมคัดและเช็คมาให้แล้วนะครับคันนี้พุทธสตาร์เซนทล็อกแอร์แบ็ a เอเ i สดิสเบรพวงมาลัยมันตีฟังก์ชั่นเบาะคู่หน้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้ารถได้สวยมีจอ Android แถมมาให้เรียบร้อยนะครับชมเช็คทดลองขับอยู่มินบุรี คลิกที่ชื่อคลิปอานไลยละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะครับคลิกที่ชื่อคลิปอานไลยละเอียดรถสวยสภาพนี้นะครับไม่เคยติดแก๊สน,นะครับไม่ก็แท้นะครับใช้งานมาไม่เยอะครับ14,800 0กิโลเมตรโดยประมาณชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับนิสสันเทียร์านาะครับ